สองคำสั้นสั้นนี้ลูกนี้ยืมเงินไปได้คืนในเร็ววันเงินไม่ขาดมืออีกต่อไปท่านผู้ฟังครับท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรแห่งวัดถ้ำขามสักลนครเคยเล่าให้ศิษยานุสิทธ์ฟังว่าสิทธิ์คนหนึ่งของท่านมีความทุกข์ใจมาก ราะถูกขอยืมเงินไปสองแสนบาทซึ่งนายเวลากว่า20ปีมาแล้วนับว่าจำนวนมากสัญญาว่าจะใช้คืนเมื่อนานเมื่อนี้แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้คืนจำเป็นต้องใช้ไปขอคืน ก็ปฏิเสธบิดพริ้วต่างๆนานาเจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้จริงๆแต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ได้อ้อนวอนขอให้ท่านพระอาจารย์ช่วยภาวนาให้ได้เงินคืนเพราะจำเป็น ต้องใช้จริงๆไม่ได้คืนต้องแย่แน่ๆท่านอาจารย์ท่านได้เล่าว่าท่านช่วยอ,อะไรไม่ได้หรอกนอกจากจะบอกให้วิธีช่วยตัวเองทำเองตามท่านบอกแล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่และท่านก็บอกวิธีให้เขาเขาก็ทำตามและเขา ก็ได้เงินคืนตามจำนวนที่ให้ยืมไปวิธีที่ท่านอาจารย์ฟัน่นบอกลกูกศิษย์เพื่อให้ได้เงินคืน ก็คือทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระให้อธิษฐานจิตขอให้ลูกนี้นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิดอธิษฐานจิตให้แน่วแน่แล้วก็หยุดความคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาดไปเ่งจิตไปตามคำภาวนาพุทโธพุทโธ พุโทโธนั่นเองให้ภาวนาไปเรื่อยๆจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่จิตของเขาจะรวมได้เมื่อไรก็เมื่อนั้นจะได้เงินคืนตามจำนวนที่เขาขอยืมไปท่านอาจารย์เล่าว,ว่าวันสองวันเท่านั้นแหละสิทธิ์ของท่านก็ทำสำเร็จ เขามาหาท่านอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขและเล่าให้ท่านฟังว่าเขาได้เงินคืนทั้งสองแสนบาทที่ยืมไปอย่างครบถ้วนหลังจากทำตามที่อาจารย์สอนลูกศิษย์ท่านนั้นเล่าว,ว่าเมื่อเขาอธิษฐานเสร็จแล้วก็หยุดคิด ถึงเงินหยุดคิดถึงคำอธิษฐานตั้งใจภาวนาพุโทโธพุโทโธไปเรื่อยๆเท่านั้นจนกระทั่งวันที่สองหรือวันที่สามต่อมาจิตก็สงบเกิดความสว่างสวยและลูกนี่ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบถ้วน ไม่บิดพลิวอีกต่อไปเขาก็ได้ใช้เงินนั้นอย่างสบายใจไม่เดือดร้อนอีกต่อไปท่านอาจารย์ท่านเบิกบานแจ่มใสเมื่อสอนสิทธิ์ต่อไปว่าให้พากันช่วยตัวเองด้วยวิธีง่ายๆ ที่ท่านแนะนำเถิดจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอีกต่อไปมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับอนุภาพของการภาวนาพุทโธเป็นบทภาวนาที่นิยมกันมาก ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันแม้ในความเป็นจริงแล้วจะไม่ได้ถือปฏิบัติกันทุกสำนักก็ตามเพราะการภาวนาแล้ว ก่อให้เกิดอนุภาพต่างๆมากมายเช่นทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิหรือแขวคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆบางคนนอนทำสมาธิภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับพุทโธหรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักใกล้าตายนักปฏิบัติกรรมฐานส่วนใหญ่ก็ไม่ทิ้ง ภาวนาพุโทโธเพราะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้จิตใจยืดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ตลอดเวลา แม้ตายไปก็ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธทั่วไปจึงนิยมใช้ภาวนาพุทธโธในโอกาสต่างๆของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้าตายเพื่อให้จิต มีที่ยึดเหนียวจิตใจเป็นสมาธิไม่เศร้าหมองอนุภาพของพุทโธนั้นหลวงปู่มั่นเล่าว่ามีภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่งมรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างรุนแรงท่านภาวนาพุทโธพุทโธแม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่หลวงปู่มั่นตามดูจิตของภิกษุรูปนั้น ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงหลวงพ่อลือสีลิงดำเล่าว่าก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนถือเป็น พุทธานุสติเวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามชอบใจถ้าเวลาอื่นไม่มีก็นอนอย่าลืมถ้าศีรษะถึงหมอนภาวนาพุทโธทันทีนึกภาพถึงพระพุทธรูป องค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบใจว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้าเวลาภาวนาอาจจะภาวนาพุทธโธหายใจเข้านึกถึงพุทหายใจออกนึกถึงโทสักสองสามครั้งก็ได้ตามความพอใจมากหรือน้อย แล้วก็หลับไปพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีกแล้วภาวนาพุทโธอีกทำอย่างนี้ทุกวันจนกระทั่งวันไหนถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำวันนั้นรำคาญต้องทำเป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ถือว่าทรงยานในพุทธ,ธานุสติกรรมฐานแล้วแม้ศีลมันจะขาดมันจะบกพร่องบ้างก็ยังไงก็ตามตายแล้วต้องไปสวรรค์อย่างแน่นอนและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ